ตื่นเลย สบายดียามเช้า สบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน สู่หม่องสู่บ่อนที่ติดตามฮับชม <laughs> สาวบัวไลเนาะพี่น้อง เมื่อกี้นี่กำลังจี่ข้าวจี่ ตอนนี้พ่อเก็บดอกไม้ไว้ให้แน่ ให้พ่อเจ้าเก็บดอกไม้ไว้ให้ สิมาใส่บาตร ตอนนี้แจ้งแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสาวบัวไลสิพาพี่น้องไปเบิ่งแต่ละเฮือน น้าบ่าวน้าสาวว่า ตอนนี้เขาเจ้าจี่ข้าวแล้วหรือยัง ไป เอามา เออ เดี๋ยวสิมาเอาดอก ถ้าแม่ว่าเอาหมกปานไปใส่พาข้าวนำแม่ตาเอาซะ เดี๋ยวสิมาเบิ่ง สิไปเฮือนไผก่อนพี่น้อง ตอนนี้สิไปเฮือนสาวอ้อยก่อน นางแม่ออน เฮือนแม่ออน เฮือนน้าบ่าว ตอนนี้เพิ่นจี่ข้าวจี่เป็นแนวใดเนาะ ไปพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกัน เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดข้าวจี่นะ งามบ่ งามบ่
งาม งาม
ปักโซ ได้บักหลายหนึ่งพี่น้องผู้
จี่ข้าวจี่
จี่ข้าวจี่
ยังบ่แล้ว
ใส่หยังแน่ ไข่ใส่
ไข่
เจ้าใส่ไข่ ใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมัน
บ่ได้ใส่เกลือ น้ำตาล ใส่เกลือหน่อยหนึ่งบ่
เกลือหน่อยหนึ่ง
ของ นี่พี่น้อง ของแม่ออน ของแม่เฒ่าออน โห ได้ห้า หก เจ็ด เจ็ดก้อนแล้วเนาะ เจ็ดก้อน เทิงอยู่ในไฟ ไฟแฮงโพดบ่จักอะนะ
แฮงดอก งาม
เจ็ด แปด เก้า สิ เพิ่นสิจี่เก้าก้อนพี่น้อง
จี่เพื่อหลาน
เพื่อลูกเพื่อหลาน เพื่อสาวดอนเพิ่น หลานเพิ่นว่าจี่เพื่อเด้อ ยันมันไหม้ว่าซะ
เฮ็ดอาจจะมันสิไหม้ จี่เขา
โอ้ นั่นแหละบุญข้าวจี่เฮาเนาะ ไปเฮาสิไปเบิ่งเฮือนแม่ตาอีกบัดนี้ ไหนคือปึกฉึกปึกฉึกอ่ะ กะตื่นมางงมาแงงบ่นั่นนะ
หากะตื่นแต่นอน
บ่ หากะตื่นแต่นอนพี่น้องเอ้ย ผู้ ว้าย พาออกมากินข้าวจี่นำแม่พะนะ โอ้
ลุก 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 เขาก็บ่ตีน
พาออกมากินข้าวจี่อยู่ซะ ไปพี่น้อง พาเลาะมื้อนี้ บุญข้าวจี่ เจ้าบ่ได้พาเลาะแต่ละเฮือน เป็นไดแม่ตานะ เป็นได เป็นได บ่ ไปขึ้นเฮือนแม่ตาพี่น้องเอ้ย ว่าไปเบิ่งข้าวจี่เพิ่น เพิ่นได้จักก้อนแล้วเดี๋ยวนี้
ยังบ่ได้หลาย
ยังบ่ได้หลาย
โอ้ ใ
ช้ๆ ว่าสิเอาหมกปลามาใส่นำอยู่
นี่ อาหารเมนู
อาหารเมนู ป้าด พี่น้องเอ้ย เมนูเพิ่น พู้ เมนูแม่ตา ปิ้งปลา ขั่วแมงซอน ต้มไข่ ขาดบ่ได้คือข้าวจี่พี่น้องเอ้ย
บ่ได้คือข้าวจี่ เพราะว่าบุญข้าวจี่พี่น้อง
แม่น
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ มื้อนี้กำลังจี่ข้าวอยู่พี่น้อง
เพิ่นกำลังจี่ข้าว ตื่นตั้งแต่ดึกๆ พู้นเด้พี่น้องเอ้ย
วันศีลพี่น้อง มื้อนี้วันพระ เพราะว่าเดือน 3 เพ็ง เป็นบุญข้าวจี่พี่น้อง ประจำปี
เดือน 3 เพ็ง
แต่ละปีเพิ่นตั้งคู่ปีพี่น้อง เพิ่นสร้างคู่ปีบุญข้าวจี่บ้านนาบ่อน่
ะ แม่น
แม่น เพราะว่าเป็นประเพณีบ้านพี่น้อง
เป็นประเพณีบ้านนาบ่อพี่น้องเอ้ย
กำลังจี่ข้าวอยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ย แม่น้องต้าน่ะกำลังเกียมอยู่
จี่ข้าว
แม่น
นี่แหละพี่น้อง
กำลังเข้มข้นอยู่ ขาดบ่ได้คือข้าวจี่พี่น้อง กับอาหาร
แม่ตาเพิ่นมื้อนี้เพิ่นสิถือพาข้าวเพิ่นว่า
แม่น มีพาข้าวพี่น้อง
ถือพาข้าวพี่น้องเอ้ย พาข้าวพาหนึ่งนี่แหละ
แม่น แม่ตาเกียมอยู่พี่น้อง
แม่น
เมนูก็มีปิ้งปลา ต้มไข่พี่น้อง ขั่วแมงจีซอน
คันไผบ่อยากอัน แม่น เอ้ยน้อง คันไผบ่อยากอัน
แจ่ว
เอาพาข้าว
แจ่วข้างหนึ่ง ปลาแดกข้างหนึ่งพี่น้อง แจ่วปลาแดก เมนูบ้านเฮาพี่น้อง บ้านนอก
พาข้าวคุ้มนี่มีพาหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่น
คันไผมีแนวกินก็เอามารวมกันพี่น้อง
แม่น มาใส่นำแม่น้องต้าก็ได้พี่น้อง แม่น้องต้าแต่งพาขาวพาหนึ่งพี่น้อง กะเกียมอยู่ กำลังสิเมือวัดตอน
สาวบัวไลก็เอา
เช้าๆ นี่แหละพี่น้อง อีกจักหน่อยยังกะเกียมจี่ข้าวจี่อยู่พี่น้องตอนนี้
สาวบัวไลก็สิมาใส่นำแม่ตาแนวกินพี่น้องเอ้ย
แม่น <coughs> กำลังเกียมอยู่พี่น้องตอนนี้ ว่ามื้อนี้นะเกียมแล้วพี่น้อง วันพระมื้อนี้
วันพระบ่
วันพระบ่ต้องหากินเด้อพี่น้องเด้อ
หยุดซะก่อนบ่พี่น้องเอ้ย
หยุดซะก่อนมื้อนี้นั่น
เอาเตี้ย ไม่เจาะ
มื้อนี้วันพระพี่น้องเอ้ย หยุดซะก่อน
เบิ่งอันนี้นะ บ่ทันได้ช่วยหน้า เบิ่งพี่น้อง นี่ๆๆ เพิ่นหากะตื่นหว่างใดนี่นะเนี่ยนะ สาวบัวไลไปถ่ายเอาเฮือนเพิ่นพู้น ลุกขึ้นมาเพิ่งจึ้งกินกับกินปั่นข้าวจี่แล้วพี่น้อง ใส่ปั่นข้าวจี่ เบิ่งหายื่นมาเบิ่งเด้อ โห แซ่บบ่ แซ่บแล้วเนาะ ใส่อัน
ใส่ไข่พี่น้อง จี่ข้าวใส่ไข่ ใส่น้ำตาล เกลือพี่น้อง
น้ำมัน
จี่ข้าว ใส่น้ำตาล ใส่เกลือ ใส่ไข่ ใส่น้ำมัน
เบิ่ง พี่น้อง สิซิมเบิ่งนี่เบิ่ง
กำลังเป็นตาแซ่บอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
เบิ่ง เบิ่ง มันกำลังจี่พี่น้อง
เออ กำลังจี่พี่น้อง แม่ต้ากำลังจี่อยู่ กะเกียมอยู่ตอนนี้พี่น้อง
กำลังกะเกียมพี่น้องเอ้ย
แม่น ว่าบุญประจำปีพี่น้องเอ้ย
บุญประจำปีเดือน 3 อันนี้ก็
ปีเพิ่นเคยเฮ็ดเดือน
ออกใหม่
3 เพ็ง
ออกบ่แม่นออกใหม่บ่เดือน 3 เพ็ง
เดือน 3 เพ็ง
เดือน 3 เพ็งแม่ตาว่ะ
แม่นเดือน 3 เพ็ง
สาวผู้ไลก็สิบ่ค่อยฮู้ปานใดเพิ่นเพราะว่าบ่ค่อยบ่ได้เฮ็ดนะบ่เคยได้เฮ็ด
แม่ตาเคยได้เฮ็ดคู่ปีพี่น้อง
เคยเฮ็ดแต่แต่ยังน้อยๆแม่ตาเพิ่นอยู่บ้านตลอดนะนะพี่น้อง
เดือน 3 เพ็งพี่น้องบุญเขาจี แม่ตาเพิ่นบ่ได้ไปไสพี่น้องเพิ่นอยู่บ้าน
แม่ตาอยู่บ้านตลอดแล้วก็
เคยเฮ็ดเคยทำมาพี่น้องแต่ละปีบ่ได้ขาด
สาวผู้ไลน่ะบ่ค่อยได้เฮ็ด
เดือน 3 เพ็งพี่น้องบุญเขาจีคู่ปีพี่น้องเอ้ยแม่ตาเคยเฮ็ดพี่น้องกำลังเกี้ยมอยู่พี่น้องตอนนี้กำลังจีเขาอยู่
สาวผู้ไลเลาะพี่น้องมื้อนี้เพราะจี้เขาอันยังบ่ทันได้แล้วให้เฒ่าแม่เบิ่งอยู่เฮือนเลาะเบิ่งว่าแต่ละเฮือนมีข้าวจี้จักก้อน
แม่น
แม่อ้อนน่ะมีเก้าของแม่ตามีสองสี่
กำลังสี่
หกได้หกเทิงอยู่เตาพี่น้องเอ้ย
แม่น
เลาะเลาะ
พี่น้อง
เลาะเบิ่งแต่ละเฮือนว่าจี้เขาไผสิงามกว่ากันว่าซั่น
แม่น
อันเฮือนน่ะกันจี้บ่
คือกัน
คือกันบ่
แม่น
เฮือนนางอำเฮือนแม่องุ่นน่ะได้
เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมฝากช่องนำเด้อพี่น้องเด้อช่องแม่ตาเด้อพี่น้องเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อกดติดตาม
มือใหม่ พี่น้องมือใหม่พี่น้อง
แม่นมือใหม่พี่น้อง
ไปพี่น้อง
ขอกำลังใจหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
สาวบ่ไลสิไปเลาะอีกเฮือนน้องน้ององุ่นเด้อพี่น้องไป
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ตาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ไปเลาะเบิ่งเฮือนแม่องุ่นว่าเพิ่นจี้ข้าวหรือยังเพิ่นแล้วหรือยังเนาะไปเพิ่นได้จักก้อนเลย <laughs> เฮ็ดหยังอะเฮ็ดหยังเกาะไปพี่น้องไปเบิ่งเฮือนน้ององุ่นก่อนองุ่นตื่นแล้วบ่ <laughs> ปลุกปลุกปลุกว่าซั่นเขามาบุกก่อนละเขามาเฮือนน้ององุ่นพี่น้องเอ้ยให้จีข่าวหะไปไปไปขึ้นพี่น้องขึ้นเฮ้ยอ้าวนั่นเด้ตื่นแล้วเด้ตื่นแล้วเด้ตื่นแล้วเด้ฮันเด้พี่น้องตื่นแล้วได้พี่น้องเอ้ยโอ้ยลุกลุกลุก <laughs> อีได้ตื่นเลยได้น่ะนะตื่นมาเบิ่งข่าววะลูกอีได้ตื่นมาเบิ่งข่าววะลูกหึบ่
กินแล้วบอกเขาจี
ยิ้มยิ้มอีได้ยำยำให้น้องกินแน่
มันเหนียว
เหนียวอ่ะ ไผจี่ข้าว
จี่แล้วแล้ว
จี่แล้วแหละ
แล้วเลย
อ้าย อีลอยจี่แล้วแหละลูก
แล้วแล้ว
อีลอยจี่แล้วแหละบ่ลูก ไป มาเบิ่งของแม่องุ่น
จี่แล้ว
คือจี่แล้วไวแท้
แล้วก็แต่งแล้วเลย
ป๊าด คืองามแท้ เออ งามเด้พี่น้องเอ้ย
เตรียมลงใส่บาตร
หยังลูก อีหยัง หั่นน่ะพี่น้อง แม่องุ่นน่ะแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วแล้ว
แล้วแล้ว
ตื่นแต่เช้า
ตื่นแต่เดิก ตื่นก่อนสาวบัวไลอีก
แล้วอย่าไปนักข่าวนำป้าเจ้ยบ่
อีหยังลูก
มาบ่ลูก
ฮ้องว้ายว้ายใส่นำพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ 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 สาวองุ่นเพิ่น อีหยังลูก ฮะ
สาวองุ่นย่านหมู่เอาข้าวจี่เพิ่น
อยากให้เพิ่น เพิ่นกินข้าวจี่แต่เช้าพุ้น เพิ่น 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 อีนางเอ้ย ฮะ บ่ได้เมือใส่บาตรบ่ ไป สาวบัวไลก็ไปหาเลาะเบิ่งเบิดแหละ สองสามเฮือน สามเฮือน สามเฮือนพี่น้อง สาวบัวไลก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวย สบายดี